นี้เข้าสายนะครับ ก็พิเศษหน่อยหนึ่งคือตอนนี้ จุดรับเขาเปิด2จุดแล้วนะครับ กลับมารถเต็มลานเลยตอนนี้ คิวสุวรรณภูมิ200กว่าคัน253คันนะครับ เขาบอกรอประมาณ1ชั่วโมงนะครับ253คันเดี๋ยวลองดูว่า เราจะได้รอ1ชั่วโมงจริงไหมนะครับแต่ว่ารถแบบแน่นๆลานเลย หาที่จอดมีหรือเปล่าสวัสดีครับทุกคนนะครับก็ เข้ามาอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับ Airport Champion นะครับก็คลิปนี้ก็พิเศษหน่อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้ 3:30 นะวันนี้เข้าสายนะครับก็พิเศษหน่อยหนึ่งคือตอนนี้ จุดรับเขาเปิด2จุดแล้วนะครับเขามีจุด A แล้วก็จุด B นะครับทีแรกตอนต้นสัปดาห์ที่เปิดเนี่ยเขามี3จุด A B C นะครับแต่ว่าตอนเมื่อวานเนี่ยอัปเดตก็คือเหลือ2จุดนะครับ A B A กับ B นะครับก็คาดหวังว่าน่าจะ รับส่งรับผู้โดยสารได้เร็วขึ้นนะครับตอนนี้ก็พอเรามาถึงเนี่ยระบบแจ้งว่ารอ35นาทีนะครับคิวอยู่56คันนะครับสำหรับจัด Grab Car มีแค่9คันนะ ผู้โดยสารอาจจะเยอะนะออกไปกันหมดแล้วเหรอ <laughs> นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับตอนนี้ 3:36 นะครับเราจะได้ออกสักกี่โมงนะ ไปลุ้นกันครับวันนี้ก็เป้าหมายคือ5เที่ยวนะครับเพื่ออิน 1,200 4นะครับทุกคนได้เที่ยวแรกแล้วนะครับส่งแค่อุดมสุขนะ ใกล้ๆนะอุดมสุข17ก็เดี๋ยวก็อุดมสุขน่าจะตีเสร็จแล้วก็ตีบางนาตราดนะครับตีเปล่าเข้าแน่นอนไม่ได้ ไม่น่ามีลูกค้านะแต่ก็ลุ้นๆกัน นะครับลูกค้าก็ไปรอผิดที่เหมือนเดิม นะก็เดี๋ยวไปรับลูกค้ากันครับผม
Sorry ass DJ.
โอเคครับผมส่งลูกค้าเรียบร้อยนะครับ286บาท บางหัดโหดเหมือนเดิมนะครับ บางหัดโหดเหมือนเดิม เราได้เน็ตอยู่200นะ ส่งตรงโรงแรมนิรันดร์นะครับอุดมสุข16นะฮะ เพิ่งเคยเข้าโรงแรมนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะมันเป็นซอยแล้วมันแบบ มีระหว่างโรงแรมโรงแรมจริงมันต้องเลี้ยว ผมก็จอดตั้งกลางถนนเลย นะครับ อันนี้ก็คงตีเข้าแยกบางนาแล้วครับแล้วก็วิ่งบางนายาวๆเข้าสุวรรณภูมิกันครับกลับไปเอาเที่ยวที่2นะครับ ลองดูว่าจะไปถึงจุดคิวกี่โมงครับ 4:56 นะครับกลับเข้ามาแล้วนะ เพื่อมาเอาเที่ยวที่2นะครับ ระบบแจ้งว่ารอ29นาทีนะครับแล้วก็รถอยู่ก่อนหน้าเรา69คิวนะครับก็ตีเปล่ากลับมา20กว่ากิโลอ่ะนะครับประมาณ25กิโลได้จนถึงลานจอดนี่นะครับ จากอุดมสุขนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าตอนนี้ประมาณผมตีว่าตี 5เดี๋ยวเราจะได้ออกสักกี่โมงนะครับระบบแจ้งรอ29นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูกันครับ โอเคครับตี 5:48นะครับได้เที่ยวที่2แล้วนะครับส่งแถวพระราม6นะครับ บางกอกมิตรทาวน์อะไรมันขึ้นพระราม6อ่ะ นะครับ ปลายทางเป็น โรงแรม บางกอกมิตรทาวน์ พระราม6พญาไทนะครับ ก็200กว่าบาทนะครับรอบนี้อาจจะต้องหางานเข้านะ ก็เดี๋ยวคงวิ่งหางานเข้า พระราม6ก็คงวิ่งเลาะเพชรบุรี วิ่งเลาะเพชรบุรีเข้านานานะครับดูว่าจะได้ไหมนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้กล้องอินตานะครับอินตาแพ้แสงไออินตาแพ้ความมืดนะครับก็เดี๋ยว ลองดูเดี๋ยวถ้าเข้าที่จอดเดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าอินตาไม่ค่อยถูกกับแสงน้อยเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวไปรับลูกค้ากันครับ โอเคครับผมส่งผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วนะครับ โรงแรมบางกอกมิตรทาวน์ <laughs> ไม่เคยมาส่งโรงแรมนี้เหมือนกันนะครับแต่ก็อยู่ตรง สะพานรถไฟพระราม6นะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวอาจจะเข้า ศรียุทธนะ ศรียุทธแล้วก็เลี้ยวแต่ไม่แน่ใจตรงนี้มันกลับรถได้ไหมตรงนี้กลับรถได้ก็จะกลับรถแล้วก็วิ่งข้ามสะพานเพชรบุรีไปนะครับ ทริปนี้ได้มาอีก <laughs> 200กว่าบาทนะครับ255บาทนะครับผมก็ไม่ขึ้นด่วน นะครับวิ่งพระราม9ขึ้นจตุรทิศมาเลย กลับได้ไหมอะรางรถไฟอะ ไม่เห็นป้ายห้ามกลับรถอะก็กลับรถ <laughs> กลับรถไปนะครับ ไปเข้าเพชรบุรีนะครับไปลุ้นกันวิ่งเลาะเพชรบุรีนานานู่นอะยันทองหล่ออโศกอะยัน <laughs> ข้ามอโศกไปทองหล่อดูว่าจะได้ไหมนะครับกับสุวรรณภูมินะครับดูว่า Airport Champion จะทำงานไหมนะครับตอนนี้ก็เปิดทุกแอปทุกประเภทแล้วนะครับจัดยังจัดแก๊ปอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นจะได้กลับไหมครับหรือจะต้องตีเปล่านะครับผมรับที่ โรงแรมเอราวัณนะแกรนด์ไฮแอทเอราวัณนะครับก็ จะถึงแยกประตูน้ำพอดีนะครับก็รอเลี้ยวขวาแยกประตูน้ำนะ แต่พวกข้างหน้าเนี่ยขับช้าเนี่ย จะยังไงกันนะครับ ก็เลี้ยวขวาแล้วก็ไปรับเนี่ย คือเป็นอย่างนี้ขับรถอย่างนี้นะครับ คือพี่จะเข้าไหนอะพี่จะเข้าจอดนี่หรือพี่จะเข้าไหนอีก320บาทนะครับแกร็บเปย์ ทันไหมคุณว่าทันไหม16วิ10วิ13 12 10 9 8 7วินเบอร์1ด้วย โอเคครับผมทัน รับลูกค้าแกนในแอดเอราวัณนะครับ300กว่าบาทเป็น Grab Car นะ โอเคครับไปรับลูกค้ากันครับผมผู้โดยสาร ช่องในปิดอีกแล้ว <laughs> มากองกันอยู่ช่องนอกหมดเลย เขาผลักไม่ให้เข้าช่องในนะครับ มากองกันอยู่ข้างนอกหมดเลยฮะตอนนี้ รถติดมาก ก็ได้ incentive อะ เที่ยวอินเนี่ยเราได้2เที่ยวแล้วมั้งใช่ปะ เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวไปเข้าคิวเพื่อรับเที่ยวที่3นะครับ วันนี้ต้องทำ5เที่ยวนะครับได้ 1,200 นะครับก็วันนี้วิ่งไปแล้ว3เที่ยวนะ700 <laughs> มันไม่ได้กลับไงเพิ่งได้กลับนะครับเพิ่งที่เที่ยวแค่319 บาท นะครับก็เดี๋ยวไป เข้าคิวกันครับดูว่าเข้าคิวแล้วรถจะเยอะไหมแต่ขาเข้าขาออกรถเยอะมากเลย มาคิวสุวรรณภูมิแล้วนะครับคนเป็นล้านเลยตอนนี้ จัดแก๊ปบอกว่า90นาทีนะครับ119คัน119คันนะครับ จัดแก๊ป119คัน90นาทีแก๊ปคา31นาทีเอ้ยแก๊ปคา31คัน76นาทีนะครับก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวรอดูว่าแก๊ปกับแก๊ปคาอะไรจะได้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวไปรอดูครับตอนนี้เวลา 7:13 นะครับรอดูว่าจะได้ออกกี่โมง โอเคครับเที่ยวที่3ลงมาแล้วนะครับ 7:57 นะ ส่งที่สาทรนะครับก็ จะในกลับไหมต้องลุ้น สาทรต้องลุ้นนะครับก็อาจจะต้องตีวิทยุเข้าแถว นานาอโศกอย่างเงี้ย นะครับก็เดี๋ยวไปรับผู้โดยสารก่อนนะครับเที่ยวนี้ไปสาทรนะครับอีก249 บาทนะ โอเคครับไปรับผู้โดยสารกันครับ โอเคครับส่งลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คือไปยกกระเป๋า มีงานซ้อนมาพอดีนะครับ ตรงนราธิวาสนะครับก็ตรงสาทรนั่นแหละ นะครับตรงนราธิวาสสาทรไปส่งสุวรรณภูมินะครับ คือโชคดีได้กลับนะครับก็เดี๋ยวกลับเสร็จก็ ไปชาร์จแบตกัน นี่นะครับ เที่ยวนี้ได้อีก420นะนี่ก่อนนะ จัดแก๊ป420 โอเคครับ เดี๋ยวไปรับลูกค้ากลับ สุวรรณภูมินะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปชาร์จแบตกันนะครับ ส่งลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ 420 แน่นะครับ แล้วก็ จากนี้เดี๋ยวต้องไปเติมไฟ แล้วนะจ๊ะ สารพัดสารเพวุ่นวายมาก โอเคครับผม กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ใช้อินตาถ่ายนะ คือรถเต็มลานเลยนะครับ ใช้อินตาถ่ายเดี๋ยวจะให้ดูว่าเต็มลาน ตอนนี้เวลา 10:51 นะครับ ก็ อย่างจะส่งไลน์เมื่อกี้เสร็จนะครับ ก็กินข้าว ชาร์จแบตด้วยนะครับ กลับมารถเต็มลานเลยตอนนี้ คิวสุวรรณภูมิ 200 กว่าคัน 253 คันนะครับ แล้วก็ บอกว่ารอประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ตีว่า 11 โมงแล้วกันนะ เขาบอกรอประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ 253 คัน เดี๋ยวลองดูว่า เราจะได้รอ 1 ชั่วโมงจริงไหมนะครับ แต่ว่ารถแบบแน่นๆลานเลย หาที่จอดมีหรือเปล่า นะ <laughs> ครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันครับว่า จะได้ออกกี่โมงนะครับ ตรงนี้เขาทำอะไรอีกไม่รู้เนี่ย ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งทางออกอีกฝั่งหนึ่งที่จะไป ทางตรงสมาคมแท็กซี่ คือตอนนี้ล็อกนอกเต็ม ล็อก2ก็เต็ม มีว่างนิดหน่อยเว้ยจะซัดกลวยละ นะครับ ก็ตอนนี้ 11 โมงนะครับ 250 คัน ลองดูจะชั่วโมงจริงเปล่ารอบนี้ก็ได้รอบที่4นะครับ รอบที่4เสร็จแล้วเดี๋ยวก็กลับมาเอาอีกรอบหนึ่ง ก็ถ้าชั่วโมงนึงก็ได้ออกประมาณเที่ยงอะนะครับ ประมาณเที่ยง เสร็จแล้วเดี๋ยว น่าจะทันแหละนะครับ ถ้าได้ออกเที่ยงนะ ถ้าได้ออกเที่ยงนะครับ น่าจะทัน นะที่จอดประจำเต็มหมดแล้ว อ๋อ ยังมีอยู่ ตรงนี้ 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 ตรงนั้น ตรงนู้น ตรงนี้ จอดตรงนี้ดีกว่า ก็พอมีอยู่แหละครับ ที่จอดมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ ก็บ่ได้แน่นขนาดนั้น จอดนี่นะครับ เพราะผมชอบไปนั่งตรงร่ม ไปอาศัยร่ม แล้วก็คุยหาความรู้กับพี่ๆ คนที่เขาขับบ่อยๆ คนที่เขาขับประจำนะครับ อัปเดตสถานการณ์กับพี่ๆเขา ก็เดี๋ยวเราก็จอดตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ เข้าไปดูเดี๋ยวลองดูว่าจะได้ออกกี่โมงครับ โอเคครับทุกคน เวลาดีนะครับ 11:30 นะครับได้ออกแล้วนะครับ เที่ยวที่4นะ272 บาทบวกให้19 บาทนะเงินสดด้วยนะครับส่งที่ สุรวงศ์นะครับ สีลมก็สีลมเดี๋ยวก็คงเลาะ มันมีงานกาชาดนะ เลาะทางไหนดีอ่ะ ก็เลาะทะลุกาชาดมาออกนานาแล้วกันนะครับ วิ่งสาทรสีลม โอเคครับส่งผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วนะสุรวงศ์400 กว่าบาท ก็วันนี้รุ่นงานกับสนามบินนะครับก็ <coughs> ตอนนี้งานกาชาดวันน่าจะวันสุดท้ายปะ รถยังติดเลยครับตรงพระรามสี่แต่ว่าตรง ดีหน่อยตรงแถวสีลมสุรวงศ์อันนี้ไม่สีพยาตรงนี้ไม่ติดนะครับ เนี่ยแล้วก็ไม่ได้งาน <laughs> ไม่ใช่งานสนามบินอีกอะ วนทางไหนดีวะ เมื่อกี้ดูสาทรติดมากเลยนะครับ ยำตีเข้าสีลมดีกว่านะครับ สีลมเดี๋ยวตัดไป ได้แล้วนะครับ เจริญกรุง เจริญกรุงนะครับส่งสุวรรณภูมินะจัดแก๊ป ก็อยู่ข้างหน้านี่เองนะครับ เดี๋ยวไปรับผู้โดยสารอะไรต่อกันเลยนะครับจังหวะดีนะครับได้พอดีนะ งานนี้ได้มาอีก411 บาทนะครับ ไปรับลูกค้านะครับส่งผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วนะครับ เที่ยวที่เท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน ก็เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่7นะครับก็เดี๋ยวเราต้องไปเอาเที่ยวสุดท้ายของ Incentive นะครับ Incentive ตอนนี้ได้อยู่ที่4เที่ยวนะครับ Incentive ตอนนี้ได้4เที่ยวได้400นะครับ5เที่ยวได้ 1,200 นะมีเวลาถึงบ่าย 3นะครับมีเวลาอีก2ชั่วโมงนะตอนนี้บ่ายโมงบ่าย 2บ่าย 3นะครับอีก2ชั่วโมง ต้องรีบไปเข้าคิวนะครับก็ เดี๋ยวไปเข้าคิวกันดูว่าคิวสุวรรณภูมิจะเยอะไหมนะครับ โอเคครับ กลับมาถึงลานจอดแล้วนะ รถเต็มลานจอดเลย แต่คิวยังไม่ขึ้นนะครับนี่ผมพยายามเบี่ยงเข้าใกล้สุดแล้วนะ บอกรอ25นาทีนะครับ176คัน ก็ตอนนี้เวลา 13:13 นะครับลองดูว่าจะประมาณ30นาทีจริงไหมนะครับเดี๋ยวไปรอดูนะครับ โอเคครับผมเวลา 13:38 นะ ได้เที่ยวสุดท้ายแล้วครับ200 บาท ทองหล่อนะครับก็ ไปฮะจะได้กลับบ้านไม่ใช่เลยหรอก นะครับก็เดี๋ยวไปลุ้นว่าจะได้กลับสุวรรณภูมิไหมนะครับเพราะว่าจากไฟเนี่ยถ้าส่งเสร็จแล้วก็จริงก็กลับได้นะครับแล้วเดี๋ยวไป ลองไปดื้อหากลับมาสุวรรณภูมินะครับก็ส่งลูกค้าเจ้านี้ที่ทองหล่อก่อนนะครับเดี๋ยวไปรับลูกค้าก่อนครับชั้น1 Point B นะใช่ครับผมก็ ส่งลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตรง ไม่ได้เข้าทองหล่อ <laughs> เลยทองหล่อมานิดนึงนะครับคอนโดพรามอะไรสักอย่างคอนโดเดอะนิสนะครับเดอะนิสพรายก็ น่าจะลองวนเข้า31นะครับ เข้าซอยสวัสดีเข้าไปโซนนั้นดูเผื่อดูว่าจะได้งานไหมนะครับก็เดี๋ยวรอไปดูว่าจะได้กลับไหมว่าแต่ว่าตอนนี้ก็คือ incentive เราได้ครบแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ incentive วันนี้ได้ครบแล้วนะ5เที่ยวนะครับได้ 1,200 นะครับ ก็บวกค่าโดยสารวันนี้เดี๋ยวไปสรุป ที่ <laughs> ตอนจบคลิปอีกทีนะครับเดี๋ยวเนื่องด้วยแบตมันเหลือนะครับก็จะวนเข้าดูก่อนว่าจะได้ไหม นะครับ โอเคครับไปดูครับนะ เข้าซอยสวัสดีเข้าซอยสุขุมวิท31นะครับก็เข้าไปจากข้างหลังนะครับ กำลังกดจะ on โบนะครับมีลูกค้าเรียกเลยนะครับตรง UFM Supermarket นะครับ ประเด็นเนี่ยผมจะเข้ามันจะเข้ายังไงว่า UFM Supermarket มันสวนไม่ได้อะสิ สวัสดีครับ โอเคครับ ส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ ลูกค้ามาคนเดียวนะ <laughs> ไม่มีของไม่มีอะไรผมเลยถามว่า ขาเข้าหรือขาออกโอเคเขาบอกขาเข้าโอเคก็เลยมาส่งขาเข้านะครับขาออกรถติดมากกว่านี้ นะครับขาออกข้างบนยังติดเลยขาเข้าผมว่ายังบางกว่านะ ก็แก๊ปมันอยู่ข้างล่างแล้วอะ <laughs> ตรงนี้ก็มีแต่โบ๊ทนะครับที่มารับกัน นะครับ ก็ เดี๋ยว สรุปยอดวันนี้กันดีกว่านะครับคงออฟไลน์แล้วแหละนะครับกลับบ้าน นะครับ สรุปยอดวันนี้เนี่ยออกวิ่งตั้งแต่ตี 3นะครับตี 3จนถึงตอนนี้ก็ประมาณ3 โมงเย็นนะครับ 14:50 ก็ทำรายได้ไปทั้งหมดนะครับวันนี้ได้ไป 2,714 บาท นะครับ2714นะแล้วก็ได้ incentive นะครับ incentive อีก 1,200 นะครับ 1,200 นะครับก็จะเป็น รายได้วันนี้ทั้งหมดก็จะเป็นเอ้ยลืมเลย รายได้วันนี้ทั้งหมดจะเป็น2714นะครับ2714บวก1200นะครับ วันนี้ได้ไป 3,914 บาท นะครับ ลบที่ผมเติมแก๊สไปเนี่ยวันนี้ เติมแก๊สเลยเหรอ วันนี้มีเติมไฟไปนะครับมีชาร์จไฟ ไป1ครั้งนะครับข้างนอกที่อิเล็กซ่านะครับ243 บาทนะครับ ก็ลบ243นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับรถชาร์จไฟที่บ้านเนี่ยผมตีว่าเต็มถังนี่ก็250 บาทนะครับถ้าคิดหน่วยละ5 บาทก็วันนี้เราเหลือเน็ตกลับบ้านนะครับ 3,421 บาทครับ ตบมือ วันนี้ดีนะครับวันนี้ดีคือโชคดีได้เข้าได้ออกนะครับแล้วก็ ส่งออกเสร็จเนี่ยรับเข้าราคาค่อนข้างดี300กว่า300กว่านะครับมีแค่ทริปแรกทริปเดียวที่ไปส่งตรงอุดมสุขแล้วไม่ได้เข้ามานะครับตีเปล่าเข้ามา นอกนั้นได้เข้าเกือบทุกทริปเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับมีกล้อง2กล้องก็ตัวอินตาเนี่ยจะพยายามเริ่มปรับนะครับก็ high season ไหมผมถือว่า high season ได้นะครับรับเข้า ส่งออกเนี่ยขาออกนะครับก็คือรับมาจากสนามรับมาจากในเมืองส่งสนามบินเนี่ยราคาค่อนข้างดีนะผมเจอโซนสาทรวันนี้ก็300 up 400นะครับล่าสุดเมื่อกี้ เพชรบุรีนะเพชรบุรีนะครับซอยสวัสดีท้ายซอย33แล้วจะออกเพชรบุรีอยู่แล้วอะ ราคา300กว่าบาทอ่ะ คือราคาค่อนข้างแรงหมดเลย นะครับถามว่าราคาดีไหมราคาดี หมดเลยนะครับเที่ยวสุดท้ายเนี่ย306 362นะครับ คือกลายเป็นรับจากในเมืองเข้ามาดีหมดเลย ไอ้ไปส่งใกล้ๆกันจากสุวรรณภูมิไปส่งตรงแถวปากซอยศูนย์วิจัยอะโรงพยาบาลกรุงเทพอะนะครับ206 บาทไอ้นี้เลยไปหน่อยไปรับตรงท้ายซอย33ละนะครับตรง UFM Mart นะครับ UFM Mart ก็ได้มา362 บาทนะครับครึ่งๆเลย นะครับราคาในเมืองค่อนข้างดีสำหรับ สุวรรณภูมิ นะครับที่มาส่งสุวรรณภูมินะครับผมรับจาก แกรนด์ไฮแอทมาก็300เมื่อเช้านะครับแกรนด์ไฮแอทก็คือราชดำริรับตรงนราธิวาสมา419 บาทนะครับแล้วก็อีกเที่ยวหนึ่งก็คือรับตรงเจริญกรุงมาส่งสุวรรณภูมิก็410 บาทนะครับคือวันนี้จริงๆก็คือว่าจับคู่ครบหมดนะครับได้คู่ครบหมดส่งรับจากสนามบินออกไป5นะครับแล้วก็รับกลับเข้ามาก็ได้5เที่ยว นะครับ1 2ใช่ไหม3 4 4สิ ส่งออกไป5แล้วก็กลับเข้ามา4ว้าประสาท นะครับ ก็วันนี้ได้ทั้งหมด9เที่ยวนะครับจากสนามบิน5เที่ยวแล้วก็ รับส่งสนามบิน4เที่ยวนะครับได้หมด 2,714 บาทนะครับคือถ้าเป็นค่าโดยสารเพียวๆไม่มี incentive ก็เหนื่อย นะครับก็อย่าลืม ว่าบางเขาหัก 25% นะครับ แต่พอมันได้ incentive ด้วย incentive 1,200 ก็โอเคอะนะครับถือว่า 3,000 กว่าบาทนะครับคือถ้าวิ่งอย่างเดียวเนี่ยก็อยู่เรท 2,000 น่ะ12 ชั่วโมงนะครับคิดดูนะคิดดูแล้วกันนะครับเพราะว่าหักออกไป400ก็เหลือ หักไป400เหลือประมาณ 2,200 อ่ะนะครับก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับแล้ว ติดตามกันคลิปหน้านะครับตอนนี้ Grab Airport Champion ขับค่อนข้างสนุกเพราะว่าจุดรับมันมี2จุดรถไม่ติดละ นะครับรถไม่ติดเลยทั้งวันนะครับก็สะดวกสบาย นะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ